มีเงิน ก่อนตาย ใช้ให้หมด น่าสลดเงินหมดแล้วยังไม่ตาย มีเงินก่อนตายใช้ให้หมด น่าสลดหมดเงินแล้วยังไม่ตาย เหลือเวลาอีกสองสามวันเนาะก็พยายามหน่อย โอ้ยเช้าเช้านี่จะง่วง ยิ่งฉันก็ต้มไปแล้วโอ้ยสับปะลืมสับปะเล เนี่ยเรามองเป็นกรรมฐานหมดเลยก็สบายใจ ง่วงก็ดีจะได้ไม่คิด คิดก็ดีจะได้ไม่ง่วง ปวดก็ดีจะได้ไม่ง่วง ง่วงก็ดีไม่เป็นไม่ปวด เนี่ย ถ้ามองเป็นของดีหมดเลยมันก็สบายใจ อะไรหงุดหงิดโอ้ยมันเป็นอย่างนี้อ่า การกำหนดกรรมฐานเนี่ยถ้าเรามาเข้าใจหน่อยก็ไม่ยาก ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปกำหนด ทั้งเดินทั้งนั่ง ผมเคยดูหนังจีนนานนะ พระเอกมันถูกพ่อฆ่าตายไอ้พ่อถูก พ่อพระเอกถูกฆ่าตาย เรียกว่าความแค้นนะ ความแค้น ยี่สิบปีก็ไม่สาย ความแค้น มันไปนั่งบนเขานะ ไปนั่งบนเขามันก็มือเนี่ย ตบเขา ตบ ตบ ตบทุกวันน่ะ ตบทุกวันจนกระทั่งมือหนา หินเป็นรูเลย เอาละความแค้นจะแก้แค้นได้แล้ว ไอ้คนที่ฆ่าพ่อไว้ อีดาบจับอีดาบมันหักเลย มือเนี่ยหักเลย จับอีดาบ อ่า มันฝังแค้นไว้อ่า ค่อยเป็นค่อยไปนะ นี่กรรมฐานเหมือนกันนะก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่าให้ไปขี้เกียจอะไรมากนะ นั่งเดินทั้งนั่ง เช้าสาย บ่ายค่ำ ถ้าเราคิดว่า ทำให้สบายใจทำให้สบายใจอย่าไป มี มันอยู่ในพระไตรปิฎก พระเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ฝนสี่จำพวก ฝนสี่จำพวก อีกพวกหนึ่ง ฝนตก นะ ฝนสี่จำพวกเนี่ย ตก ธโนนี่เป็น เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการสอน ฝนตก คว้าไม่ร้อง ฟ้าร้องฝนไม่ตก ฝนไม่ตกด้วยแล้วก็ฟ้าก็ไม่ร้องด้วย ฝนตกด้วย แล้วก็ฟ้าร้องด้วยสังเกตดูไหมจริงอย่างพระองค์ตรัสไปไหม ฝนตก ฟ้าไม่ร้องมีแต่น้ำ มีแต่น้ำ แต่ แต่คว้าไม่มีร้องไม่ร้องตกเงียบนะ ฝนตกแต่คว้าไม่ร้อง คว้าร้องแต่ฝนไม่ตก อ่า ร้องคุมความพึมพำพึมพำมามานึกว่าฝนจะตกไม่ตกเลยหมด นะ คว้าร้อง ฝนไม่ตก ไม่ร้องด้วย แล้วก็ไม่ตกด้วย เนี่ยเงียบ เพราะไม่มี ฝนก็ไม่ตกคว้าก็ไม่ร้อง แต่ว่า ฟ้าร้องด้วยฝนตกด้วยนะ หายากนะ หายาก มีทั้งฝนทั้ง ทั้งฟ้าเนี่ย เนี่ยองค์พุทธรูปเนี่ยท่านก่อนท่านมาเนี่ย ก่อนท่านมาเนี่ยองค์พุทธรูปองค์ใหญ่ ฟ้าร้อง แต่ฝนไม่ตกนี่ฟ้าร้องมันลงด้วยนะ ลง ผมก็ให้พระมาทำ มาทำแล้วทำเรียบร้อยแล้ว เนี่ย คว้าร้องปุ่มบอมปุ่มบอมแต่ฝนไม่ตก ร้องไม่ร้องเปล่า ไปโดนเสียนพระด้วย เสียนพระแล้วพระองค์นี้ก็ทำเก่ง ท่านท่านเห็นไหมว่า คิดไหมว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ย แหมมันน่าจะ น่าจะยุบลงมาเนาะ บางคนคิดนะ ยุบลงมาแล้วตายเกลี้ยงนะ ไม่เหลือ ไม่ยุบ ยังไงก็ไม่ยุบ เพราะผมเอา เอาโครงเหล็กเหล็กหนาๆเนี่ย ทำเป็นโครง ออก ออกเอาตะไคร่พัน เอาตะไคร่พันเอาปูนโปะ เนี่ยกลวง ไม่ตันถ้าตันนะ เรียบร้อยเนี่ยเขาเอา ก่อนเขาเอาเหล็กฝังไว้อันหนึ่ง กลัวท่านจะหงายท้องลงมา หงายท้องลงมาแล้วยุ่งเลย มองมันว่าน่ากลัวใหญ่นะ เนี่ยคว้าร้อง แต่ฝนไม่ตก พระเจ้าเอามา อุปกรณ์ว่าเป็นอุปกรณ์ว่าเวลาเนี้ยคนเราเนี่ย พูด แต่ไม่ทำ ทำแต่ไม่พูด อย่างนักการเมืองเนี่ย พูดแต่ไม่ทำนะ พอจะทำปุ๊บคนนู้นแย้งคนนี้แย้งทำไม่ได้ พูดได้ พูดเป็นตุเป็นตะเลยเพราะมาเรียนมาเนี่ย เรียนบางเป็นบางคนเป็นด็อกเตอร์ มีอยู่คนหนึ่งมัน เป็นกระเทย บางคนอาจจะรู้เก่าๆคนเก่าจะรู้ เป็นด็อกเตอร์เป็นกระเทยนะ นักวิชาการเนี่ยเก่งมากเลย แต่เขาออกตัวก่อนว่า จงทำตามอย่างที่ข้าพเจ้าพูด แต่อย่าทำตามอย่างที่ข้าพเจ้าทำ เพราะเขาเป็น เป็นกระเทย พูดนักวิชาการเนี่ยเก่งเก่งเก่งพูดเก่ง แต่การปฏิบัติเนี่ยเขา ไม่เหมือนเรา อ่า พูดแต่ไม่ทำ ทำแต่ไม่พูด ไม่พูดด้วย แล้วก็ไม่ทำด้วย แม้ไม่พูดด้วยไม่ทำด้วยนี่อันตรายเหมือนกันนะ อันตรายพ่อแม่หนักใจเลย ไม่พูดแล้วก็ไม่ทำ นะ พูดด้วยทำด้วย ที่ข้างวัดมีอยู่คนหนึ่งนะ ไม่พูด ก็ไม่ทำ เป็นเครียดไปแล้วไปจากญี่ปุ่นไปไปไปญี่ปุ่นกลับมา เด็กหนุ่มนะ ไปญี่ปุ่นกลับมา พี่ชายสะกิดนิดเดียวพลิกเลยจิตพลิกเลย มันซึมมาจากญี่ปุ่นนะไอ้คนเนี้ย ซึมมาจากญี่ปุ่นแล้วกลับมาบ้าน กลับมาบ้านแล้วก็มีพี่หังคนพี่น้อง พี่ มันก็หวังดีอะเนาะ พี่ชายไปทำงานมันก็มาเปิดประตูรถ ให้พี่ชาย พี่ชายว่าไงไหม ไม่ต้องมายุ่ง แค่นี้พลิกเลยจิตพลิก ซึมเลยซึมเศร้าไปเลย เออแปลกนะ แม่เขาบอกว่าช่วยสวดมนต์ให้หน่อย บอกว่าต้องสวดให้มันหรอก ค่อยๆพูดไป เนี่ยมาตอนมาเนี่ยบอก มันยังไม่พูดกับพ่อกับแม่มาเลย แต่พ่อเขามีบำนาญไง พ่อมีบำนาญพอเลี้ยงเลี้ยงได้ ไม่พูดแล้วก็ไม่ทำเฉยลูกเดียว แบบนี้อันตรายนะ นี่ท่านต้องระวังนะ ไม่พูดแล้วก็ไม่ทำนะ ไม่ได้เรื่องแล้ว นะ พูดได้ แต่บางครั้งไม่ทำไม่ไหวอะนะ บางครั้ง ทำ แต่ไม่อยากพูด ไม่อยากพูดนะ ทำทำทำไม่อยากพูด เดี๋ยวผมเจอมาแล้วเนี่ยคนเนี้ย แม่บอกพ่อ ช่วยสวดมนต์ให้หน่อยอ่า สวดมนต์ให้หน่อยบอกไม่ต้องสวดหรอกโยม ค่อยๆพูดไปมันก็ดีเองอะ พลิกนิดเดียว พี่ชายบอกไม่ต้องมายุ่ง มันคิดนี่ไงไม่รู้กลับแป๊บเลย ถ้าท่านขาดความยั้งคิด ชีวิตทั้งชีวิตจะหมดความหมาย หมดเวลาแล้ว สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุสุขาชี ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็น อย่าได้มีเวรถึงกันและกันเลยอาภัยยา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนถึงกัน อานิกาโหนตุจงเป็นสุขเป็น อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขี จงมีความสุขกายและสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิท ทั้งคนเคยร่วมรักสมัคร ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทว ขอให้ท่านได้ส่วนกุศลผลของ ทุกท่านเทอญสาธุกบ